สวัสดีครับผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมก๊อฟ Mega Moto
ผมเป็น Mega Moto ครับ
วันนี้นะครับมาทางด้านสายครอบครัวกันบ้างนะครับหลายๆคนอาจจะเห็นเอ้ย รถอะไร
นั่นดิฮะ
ทำไมหน้าตามันแปลกๆ
ใช่ครับ
แถมเป็นรถครอบครัวอีกต่างหาก
ครับผม
เท้าความก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยขาย Mazda Mpv ไปทั้งหมด2คัน
ครับ
สายไหม้ทั้งคู่
ใช่ฮะ
อันนั้นคือ2คันนั้นไปหมดแล้วเรียบร้อยนะ
ใช่ครับ
มาอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็คือเจ้า Mazda Mpv เช่นกันนะครับตัวนี้จะเป็นตัว
ครับ
3.0 V6
ใช่
เป็นรถปี
ครับ
2005 นำเข้าโดยศูนย์ Mazda Thailand และเป็นตัวท็อป Moonroof ฟังดีนะ หน้าตาของเขาจะไม่เหมือนกับ gen ที่แล้วนะ
ครับผมใช่
อันนี้คือ gen ใหม่กว่าสังเกตดูหน้าตาของเธอจะเหมือนกับ Mazda 3 นะครับภายในของเธอจะเป็นสีเบจนะครับสภาพเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ครับผม มาฮะคุณผู้ชมมาต่อมานะฮะจะพาคุณผู้ชมนะมาชมรถครอบครัวแบบนี้นะฮะกับเจ้า
ครับ
Mazda Mpv นะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มตั้งแต่ข้างหน้า
ครับ ครับผมข้างหน้าเลยโลโก้ Mazda นะครับผมโครเมียมเงาสวยงามมากๆเลยนะแล้วก็ที่พี่ก๊อฟบอกไปเลยคันนี้จะเป็นคนละ gen กับอันที่เราเคยขายใช่ไหม
ใช่
อันนี้เขาจะมากระจังหน้าสีดำสไตล์แบบซูมๆอารมณ์สปอร์ตเหมือน Mazda 3 เลยนะซึ่งต้องบอกว่าสำหรับพ่อเขาเรียกพ่อบ้านซิ่งแล้วกันก็ได้รถครอบครัวที่ดูหน้าตาดูสปอร์ตดูดีเลยนะครับผมโคมไฟหน้านี้ก็จะเป็นรมดำมาด้วยนะครับผมก็ตัว
ครับ
reflector ข้างในใสสวยงามเลยแล้วก็ตัวเลนส์ไฟก็ใสสภาพสวยงามเช่นกันนะครับ
ครับ
ไฟตัดหมอกเขานี่มาอยู่ครบๆเลยครับ
ใช่ฮะแน่นอนฮะสีของเธอนะจะออกสีเทาดำ
ใช่แล้ว
เมทัลลิกด้วยคุณดูนะว่าสวยงามขนาดไหนประกายเมทัลลิกขึ้นมาวิบวับวิบวับเลยคุณผู้ชมฮะ
ใช่ครับผมแล้วต้องบอกว่ามันเป็นดำมาจากโรงงานด้วยนะต้องบอกเลยว่าสีดำนี่ของเขาดูดีดูดีดูดุมากๆนะครับ
ครับ
ล้อมาสด้าของเขาก็สภาพสวยงามเลยนะครับผมมาพร้อมยางมิชลินนี่พร้อมใช้งานเลยครับ
ครับผมคุณดูนะฮะตัวถังด้านข้างนะมิติด้านข้างแน่นอนนะสำหรับใครที่ถามหารถครอบครัวแบบนี้กันเข้ามา
ครับ
นานๆจะเข้ามาทีแล้วแน่นอนฮะว่าเราจะต้องเลือกรถที่ดีที่สุดให้แก่คุณผู้ชมแน่นอน
ใช่ครับผมนี่แล้วก็ด้านข้างนะตัวคิ้วของเขาแนบสนิทสวยงามเลยแล้วชายด้านล่างนี่เขาจะมีตัวกันรอยที่เป็นสีเทามาด้วยนะก็สภาพสวยงามเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งดีไซน์สำหรับ Mazda Mpv ที่ผมชอบนะปกติแล้วเนี่ยประตูรถที่เป็นแบบบานสไลด์เนี่ยเขาจะต้องเห็นตัวรางสไลด์อยู่อย่างนี้ใช่ไหมแต่ Mazda Mpv นี่เขาเอาไปซ่อนอยู่ตรงใต้กระจกนี้นะทำให้ตัวบานสไลด์เขาเนี่ยดูดีดูหรูหรานะ
ดูกลมกลืน
ใช่ดูกลมกลืนกับตัวรถไปเลยนะครับผมล้อหลัง Mazda ก็สภาพสวยงามเช่นกันครับผมดอกยางนี่พร้อมใช้งานเลยครับ
มาถึงด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายนี่เลนไฟใสสวยงามเช่นกันนะครับผม reflector ข้างในนี่สภาพสวยงามนะแล้วไฟตัดหมอกเขาก็นี่มาครบๆเลยครับ
ครับผมคุณผู้ชมมาฝั่งด้านซ้ายและแน่นอนนะฮะตัวถังทั้งคันของเธอนะผมบอกเลยนะว่าสีสวยงามและตัวถัง
ใช่ โอ้บางๆ
อย่างกับสังกะสีนะ
ใช่แล้วครับผมนี่ล้อแม็กของเขาก็สภาพถือว่าสวยงามเช่นกันนะครับผมเป็นยางมิชลินดอกยางก็ยังถือว่าใช้งานได้อยู่นะครับอ่ะภาษีคันนี้เป็น 31 สิงหาคม 2566 นะครับผมภาษีก็ยังไม่ขาดนะ
ครับผม
ฝั่งข้างซ้ายนี่กระจกโครเมียมของเขาก็ยังเงาสวยงามอยู่นะครับ
ใช่ฮะ
นี่คิ้วด้านข้างก็แนบสนิทสวยงาม
แนบสนิทใช่คุณผู้ชมฮะ
ใช่แล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆ MPV ในไทยถ้าแบบบางคนชอบเล่นรถแปลกก็ถือว่ามันมีไม่กี่คันในไทยนะ
น้อย
แต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมว่าหรือบางคนเอาไปใช้งานเนี่ยมันสามารถเข้าสู่ Mazda Thailand ได้เลย
ใช่แล้ว
หรือถ้าคุณผู้ชมเนี่ยแบบสามารถสั่งของอะไหล่นอกได้ หรือว่าดูตามเว็บ eBay อะไรเงี้ยต้องบอกว่ารถรุ่นนี้ที่ญี่ปุ่นกับที่อเมริกาบอกเลยนะเป็นรถที่เขาฮิตเล่นกันเยอะมากนะเพราะว่ามันเป็นรถที่แบบอเนกประสงค์สไตล์แบบอเมริกาญี่ปุ่นเขาจะชอบกันมากๆนะครับผม
ครับ
นี่ล้อหลังล้อแม็กมาสด้านะครับสภาพล้อแม็กก็ถือว่าสวยงามเช่นกันมาพร้อมกับยางมิชลินก็ยังถือว่าพร้อมใช้งานครับ
มาดูด้านบ้านท้ายของเธอกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมนี่ไฟท้ายฝั่งข้างซ้ายนะเห็นไหมที่ผมบอกเป็นอารมณ์ซูมๆเลยก็เป็นตัวที่เป็นข้างในเป็นรมดำนะครับผมแล้วก็เลนไฟกันถือว่าสภาพสายสวยงามอยู่นะแต่อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุของเขานะครับแต่ก็ไม่น่าเกลียดนะ MPV อยู่ครบทุกตัวอักษรนะครับผม V6 แล้วก็ที่บอกว่าเป็นรถสูตร Mazda Sam อันนี้เป็นออกของ dealer Sam Darby นะซึ่งตัวผมเองเนี่ยผมใช้ Ford ซึ่ง Sam Darby เนี่ยเขาจะขาย Ford กับ Mazda เป็นหลัก
ครับ
ก็ศูนย์บริการนี้ถือว่าใหญ่โตนะนี่โลโก้ Mazda ด้านหลังโครเมียมเงาสวยงามมือเปิดโครเมียมเงาสวยงามกันเลยครับ
ครับฝั่งด้านขวามือผมฮะนี่ครับโลโก้มาสด้ายังอยู่ครบนะ
ครับ
ไฟท้ายฝั่งด้านขวามือผมยังถือว่าสวยงามนะมีตำหนิการใช้งานเล็กๆน้อยๆ
ใช่ครับผมนี่เขาก็มีสปอยเลอร์ด้านบนมาให้ด้วยนะครับผมมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3เลยนะ
อ่ะ
ข้างในนี่แหละ
มา
รีวิวกันยาวเลย
ห้องเก็บสัมภาระฮะคุณผู้ชมครับ
อ่ะก็เอาตอนนี้ก่อนแล้วกันครับผมก็ตอนนี้ก็คือเราพับเบาะเนี่ยใช้ครบ7ที่นั่งไว้นะครับผมซึ่งด้านหลังเนี่ยมันจะสามารถใส่ของได้เยอะมาก
ครับผม วางของได้ใช่ลึก
เพราะว่ามันจะเป็นหลุมลึกลงไปเลยนะครับผมซึ่งหลุมเนี่ยมันจะมีความอเนกประสงค์ตรงที่ว่ามันสามารถพับเบาะเก็บซ่อนลงไปได้เลย
เลย ใช่
เริ่ม
มาลุยฮะคุณผู้ชม
ลุย อ่ะฝากพี่เบนถือแป๊บหนึ่งนะครับเราก็ต้องเริ่มจากการพับเบาะกันเลยนี่พับลงไป
มา
ดึงอีกทีนึงพับลงไปเลยนี่มันก็จะฟึบหายไปอย่างนี้เลย
คราวนี้ละพื้นที่เก็บสัมภาระคุณผู้ชมนี่
ก็จะได้เพิ่มแล้ว
เยอะมากเลยคราวนี้
ใช่ครับผมมาต่อกันที่ตอนแถว2กันเลยดีกว่า
ใช่ฮะคุณผู้ชมครับนี่แหละครับรถอเนกประสงค์แบบนี้นะฮะลูกเล่นเยอะๆแบบนี้แหละฮะคุณผู้ชมฮะ
option แรกแล้วกันนะ
อ่ะจัดไป
นี่ตอนนี้คือเรานั่งห่างๆกัน
อ่ะ
แต่ถ้าแบบคู่รักบ่าวสาวอยากแนบชิดเนี่ยเลื่อนให้ติดกันไปก่อนก็อันนี้เลื่อนใช้งานได้ปกตินะครับอ่ะเลื่อนออกมาก่อนผมอยากจะพับเพื่อเพิ่มพื้นที่สัมภาระเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังจะไป camper แล้ว
อยากจะนอนในรถแล้ว
อยากจะนอนในรถบ้างแล้วอ่ะผมก็พับเบาะนี้ลงปุ๊บผมกดสลักตัวนี้ขึ้นปุ๊บนี่มันก็สามารถแลบยาบยาวได้นะ
ใช่ฮะ
ตัวนี้ก็ทำง่ายได้เช่นกันกดนี่ปุ๊บ นี่พับอย่างนี้ ดึงลงแบบนี้ แล้วก็พับแบบนี้นี่เขาก็จะสามารถเป็นพับแบบลาบนอนยาวได้เลยนะก็คือสำหรับคุณผู้ชมเนี่ยบางทีไปเที่ยว เป็น camper ก็วางที่นอนยาวๆได้เลยนะ
ใช่ฮะ
แต่อีกจริงมันจะมีอีกหนึ่ง option นะพี่เบนซ์สำหรับแบบเราไป camper แหละแต่เราไม่ได้นอนในรถใช่ไหมอ่ะกางมันออกมาทีกัน นี่ผมพับเบาะนี้ขึ้นใช่ไหม
อย่างนี้ทีนี่เป็นไงนั่งหันหลังชมวิวเลย
นี่ นั่งหลังชมวิวเลยมีโต๊ะกินข้าวอยู่เงี้ย
โอ้เฟี้ยว คือต้องบอกว่านี่แหละฮะความพิเศษของ Mazda MPV ฮะ
ใช่แล้ว อีกหนึ่งความเดิมของเจ้า MPV คันนี้นะครับผมนี่กระจกหน้าเดิมโรงงานของญี่ปุ่นนะครับมาต่อบานหน้าฝั่งข้างซ้ายนี่กระจกเดิมบานหลังซ้ายบานสไลด์กระจกเดิมนะครับ บานหลังนี่อีกบานหนึ่งนะกระจกเดิมเช่นกันนะครับมา กระจกที่ฝาท้ายนี่เลย กระจกเดิมๆเลยครับมาต่อหลังขวาต้องผมลืมบอกไปด้วยว่าหลังซ้ายหลังขวาที่เป็นบานนี้นะมัน pop up ได้ด้วยนะครับผมนี่กระจกเดิมเขานะครับ กระจกฝั่งประตูสไลด์ขวากระจกเดิมฝั่งคนขับนี่กระจกเดิมเช่นกันครับ
มาถึงขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์6สูบแบบ V 3000 cc เบนซินครับผม
ครับผมคุณผู้ชมฮะและแน่นอนนะฮะว่าเป็นเครื่องเดิมของเธอมาเลยนะฮะคุณผู้ชมครับสดแน่นอนฮะและอีกหนึ่งอย่างฮะคันนี้เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะฮะผมรับประกันเช่นเคยว่าเดินทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนฮะ
ใช่แล้วครับ ใช่ครับผมและอยากบอกคุณผู้ชมอย่างหนึ่งด้วยว่าถ้าเครื่องยนต์บล็อกเนี่ยถ้าผู้ชมเคยใช้ Mazda ก็จะรู้กันดีว่าเป็นเครื่องบล็อกเดียวกับเจ้า Mazda Tribute ซึ่งถ้าคุณผู้ชมเนี่ยไปเข้าอู่ Mazda ที่ไหนก็ตามสามารถใช้อะไหล่ของเจ้า Mazda Tribute ได้เลย
ครับ
ก็ทำให้อะไหล่สิ้นเปลืองของเขานี่หาง่ายแน่นอนครับผมแล้วก็รถสติ๊กเกอร์ warning ที่ขาหน้านี่อยู่ครบๆนะครับ
มาดูด้านภายในเจ้ารถคันนี้กันบ้างนะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างซ้ายฮะ
ครับผมนี่แผงประตูฝั่งข้างซ้ายนะครับก็จะมีลายไม้หรูหรามาให้ด้วยนะครับผมสภาพลายไม้เขาคือสวยงามเลยหนังด้านข้างนี่บอกเลยว่าสภาพสวยงามมากๆนะผมไม่มีขาดเลยนะช่องลำโพงนี่ไม่มีแตกหักเลยมีช่องใส่ของใส่ขวดได้ด้วยนะครับผมก็พร้อมใช้งานไม่มีแตกหักนะครับไฟมุมประตูนี่ติดครบปกตินะครับมากระจกไฟฟ้านะครับลง ขึ้นนี่ใช้งานได้ปกตินะครับอ่ะพี่เบนซ์ปรับข้างให้หน่อยครับ
ปรับข้างไฟฟ้าคุณผู้ชมครับไปทางซ้ายครับ
ขาซ้ายครับ
ขวา
ขวาครับ
ขึ้น
ขึ้นครับ
ลงครับผม
ลงครับครบถ้วนครับ
มาฮะคุณผู้ชมฮะภายในสวยมากคุณผู้ชมฮะผมบอกเลยนะฮะว่าทุกอย่างหนังสวยไม่มีแตก
ใช่แล้ว
ไม่มีขาด
ใช่แล้วครับ
ได้ไม่มีร่นทั้งเบาะนั่งพนักพิงขาวสะอาดขาวจั๊วเลย
ใช่ครับ
ฮะมาฮะคุณผู้ชมครับ ต่อมากันที่ด้านแดชบอร์ดหรือด้านคอนโซลหน้าของเธอกันบ้างใหญ่โตอลังการนะฮะคุณผู้ชมครับ สวยงามด้วยคอนโซลเดิมๆของเธอแบบนี้ฮะคุณผู้ชมครับผมตรงกลางคุณได้อะไรบ้างนี่
ใช่แล้วครับ นี่ Android มาแล้ว
โอ้โห
เหมาะกับการเดินทางรถครอบครัวเปิดการ์ตูนให้น้องๆดู
จอใหญ่โตเลยนะฮะคุณผู้ชมครับโอ้โหดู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 
ใช่ครับผมนี่อ่ะเข้าเมนูครับนี่นะ ก็เป็นแบบ Android นะครับผมเป็น Google Chrome Google Map นี้ก็ลงได้เหมือนโทรศัพท์ที่เป็นระบบ Android เลยครับ
ใช่ครับคุณผู้ชมครับผม control แอร์ทุกอย่างยังคงเป็นของเดิมของเขานะฮะ
ใช่แล้วครับ
ตรงกลางฮะสามารถทำอะไรได้บ้างฮะอันนี้เป็น
นี่วางแก้วได้สองใบ
ที่วางแก้วน้ำนะฮะแล้วก็ที่เขี่ยบุหรี่นะฮะยังอยู่นะฮะคุณผู้ชมครับผม
ใช่แล้วครับ
แล้วก็ข้างล่างนี่ครับวางของใส่ของได้เล็กๆน้อยๆฮะคอนโซลตรงกลางอันนี้นะฮะเอาเท้าแขนขึ้นก่อนนะฮะคุณผู้ชมมีเท้าแขนด้วยนะ
นี่เท้าแขนเนี่ย ใช้งานได้ปกติครับ
ตรงนี้วางของได้วางแก้วได้ฮะ
ใช่แล้ว
แล้วก็วางโทรศัพท์ได้เล็กๆน้อยๆฮะ
ใช่ครับผมซึ่งถ้าคุณผู้ชมใช้แล้วรู้สึกเกะกะใช่ไหมแล้วก็นี่แค่นี้เองพับลงไปได้เลย
พับลง
ก็สามารถแบบ rock to ไปด้านหน้าได้เลยครับ
มาถึงแผงประตูฝั่งด้านขวาคนขับกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมนี่ลายไม้ข้างบนเลยนะครับ สภาพลายไม้บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับผมไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะ หนังด้านข้างก็สภาพสวยงามเช่นกันไม่มีขาดไม่มีปรินะครับ ปุ่มอยู่ครบถ้วนนะครับผมช่องลำโพงไม่มีแตกหักช่องใส่ของนี่ใส่ขวดน้ำใส่ของได้สภาพพร้อมใช้งานไม่มีแตกหักเช่นกันนะครับ ไฟมุมประตูนี่ติดครบๆกันเลยนะครับ
ครับผม
มากระจกไฟฟ้ากันลง ขึ้นนี่ใช้งานได้ปกตินะครับอ่ะเดี๋ยวปรับข้างไฟฟ้าให้ชมอีกทีนะครับ ปรับกระจกข้างไฟฟ้านะครับ ไปทางขวา ซ้าย ขึ้น แล้วก็ลงครับผมใช้งานได้ปกติเลย
ครับผมคุณผู้ชมมาถึงเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดคุณดูเอาละกันนะฮะว่าสวยงามขนาดไหนผมต้องบอกคุณผู้ชมว่าสวยงามมากนะคุณผู้ชมครับผมหนังหนึ่งทุกอย่างไม่มีแตกไม่มีขาดได้ไม่มีร่นฮะคุณผู้ชมครับทั้งเบาะนั่งแล้วก็พนักพิง
ใช่แล้วครับ ใช่ครับ ครับผมอ่ะก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งเดียวมาจากโรงงานนะ ฝั่งคนขับเขานะครับผมก็นี่เลยเดินหน้านะครับ ถอยหลัง กระดกด้านหน้าขึ้น ลง กระดกด้านหลังขึ้น แล้วก็ลง แล้วก็พนักพิงนะครับขึ้น นี่แล้วก็ลง ใช้งานได้ครบปกติเลยครับ
ฮะคุณผู้ชมฮะด้านพวงมาลัยของเขาก็เหมือนกันนะคุณผู้ชมครับลองดูดิฮะว่าจะหารถสภาพสวยๆแบบนี้ได้จากไหนนะฮะขนาดทีมงาน
ใช่แล้วครับ
Mega Moto ยังขาดการหารุ่นนี้มาหลายเดือนเลยนะฮะเราคัดสรรรถให้คุณผู้ชมนะฮะคุณผู้ชมมาด้านพวงมาลัยสวยงามโดดเด่นด้วยโลโก้นะฮะคุณผู้ชม
ใช่แล้วครับ สไตล์ Mazda สไตล์ซูมซูม
ต่อมาข้างล่างเห็นไหม
SRS Airbag
มาให้พร้อมเรียบร้อยนะฮะกับเจ้า
ใช่แล้วครับ
MPV คันนี้นะคุณผู้ชมครับผมระบบเกียร์แน่นอนฮะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะฮะแต่อยู่ตรงคอนะการเข้าการใช้งานเหมือนอยู่ตรงพื้นเลย
ใช่ก็เป็น PRNDL ปกติเลยครับ
ไม่ยากนะฮะคุณผู้ชมครับผมมาถึงที่ด้านไมล์กันบ้างฮะคันนี้นะฮะวิ่งมาเพียง 170,000 461 กิโลเท่านั้นนะฮะร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆยืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมล์เด็ดขาดครับคุณผู้ชมครับผมตรงกลางบนหัวผมฮะไฟทุกตำแหน่งติดทั้งหมดนะคุณผู้ชมครับบังแดดฝั่งด้านขวาครับเปิดลงมานะครับไม่มีกระจกกับไฟแต่งหน้านะฮะคุณผู้ชมครับผมฝั่งด้านซ้ายมือผมเช่นกันครับเปิดลงมาไม่มีกระจกกับไฟแต่งหน้านะฮะคุณผู้ชมครับแต่ว่าสิ่งที่คุณผู้ชมได้คืออะไรรู้ป่ะบนหัวผมนี่
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ
option นี่ต้องบอกว่า
นี่ สองคันที่แล้วไม่มี
ที่สุดเลย
ใช่มันคือสิ่งที่รถครอบครัวคือสิ่งเติมเต็มของรถครอบครัวเลยนะ
ทุกคนอยากได้
เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัด อากาศหนาวแล้วขอรับลมหน่อย
เอ้ย
นี่แล้วต้องบอกว่าบานเขาใหญ่นะ
มาก
นี่ดู นี่กินมาเกือบแถวสอง
โอ้โห ดูดิ
บอกเลยว่าบานเขาใหญ่โตมากนะครับเวลาปิดนี่ก็ล้างเขาลื่นๆเช่นกันนะ นี่ปุ๊บเขาจะเป็น2 step เห็นนะแล้วก็ปิดอีกทีหนึ่งเพราะป้องกันการหนีบ
ใช่เป็นสอง step ครับ
ระบบการหนีบเขาก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็กระดกขึ้นเลยนี่เพื่อระบายอากาศนะก็ยังใช้งานได้ปกติเช่นกันนะครับเราร้อนๆแล้วก็ลูดปิดไปนี่ครบถ้วนสมบูรณ์ครับ
มาถึงห้องโดยสารแถว2นะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตนะฮะเราจะให้ดูจากเบาะไปก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับผม
ครับ ใช่แล้วครับผม สภาพเบาะฝั่งนั่งหลังแต่แถว2ด้านขวาสภาพหนังนี่บอกเลยว่าสวยงามมากนะครับผมนี่ได้ไม่มีขาดไม่มีปีเลยนะที่เท้าแขนสองข้างนี่เอาลง
เป็นไง ใช่
เอาลงนี่ใช้งานได้ปกติเลยนะแล้วก็เมื่อสักครู่ที่ฟังก์ชันที่ผมพับเบาะให้ชมเนี่ยก็คือใช้งานได้ปกตินะแต่เมื่อกี้ที่โชว์มันจะขาดอีกหนึ่งฟังก์ชันก็คือมันสามารถสไลด์ขึ้นหน้าถอยหลังได้ด้วยนี่
ครับ
นะนี่เห็นไหมมันก็ยังสไลด์ขึ้นหน้าถอยหลังได้ด้วยนะครับผมก็ใช้งานได้ปกติทั้ง2ตัวเลยครับ
ใช่ฮะคุณผู้ชมครับผมฝั่งผมเช่นกันนะฮะต้องยอมรับเลยนะฮะว่ารถคันนี้นะฮะภายนอกสวยภายในสวยกริบเลยคุณผู้ชมฮะเบาะเบิดทุกอย่างนะฮะของเขานะฮะไม่มีแตกเลยหนังหนึ่งทุกอย่างนะได้ไม่มีล้นทั้งเบาะนั่งพนักพิงครับเท้าแขนฮะทั้งซ้ายและขวาใช้งานได้ ปกตินะฮะคุณผู้ชมครับผม
ใช่ครับผมอ่ะมาต่อกันที่แถว3กันเลยนี่เดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูก่อนเลยนี่อ่ะกล้องตามมาเลยครับนี่จะบอกว่าแถว3ของเขานี่สภาพหนังก็ถือว่าสภาพสวยงามเช่นกันนะครับผมนี่ได้ไม่มีปริไม่มีขาดเลยแล้วก็จะให้ดูว่าสายผมเนี่ยสูง177จริงๆ177แบบผมนั่งได้เลยนะแล้วแต่มันอาจจะไม่สบายเท่าตัวคู่หน้านะแต่ถามว่านั่งได้ไหมผมนั่งได้นะบอกเลยว่าไปเชียงใหม่ผมก็ไปได้นะ
ครับ
สบายแบบนี้ก็ยังถือว่านั่งโอเคอยู่นะครับแถว3เนี่ยเขาจะมีตัวปรับแอร์ตรงนี้มาให้ด้วยนะซึ่งสามารถปรับแยกกับตัวหน้าได้เลยนะก็คุณผู้ชมเนี่ยแถว3ไม่ต้องกลัวเลยว่าแอร์จะไม่เย็นเพราะแอร์เขามีให้ถึงแถว3เนี่ยอยู่บนหัวเลยแถว2ก็เป่านี้ได้เช่นกันนะครับแอร์เย็นทั่วถึงแน่นอนแล้วก็พี่ก๊อฟอีก
ครับผม
option หนึ่งถอยออกกันถอยก่อนจะให้ดูว่าคันนี้คือกระจกไฟฟ้าเขาสามารถใช้งานได้นะแต่คือเราต้องปิดประตูก่อนนี่เขาถึงจะใช้งานได้นะต้องบอกว่ารถในตระกูลนี้ segment นี้จะมีสักกี่คันที่กระจกเขาสามารถปรับขึ้นลงได้
ใช่ฮะ
ไม่พอที่ผมบอกกระจกนี้ pop up ได้ด้วยนี่ยังไงก็สามารถ pop up ได้นะครับผมก็ใช้งานได้ครบถ้วนทั้งซ้ายและขวาเลยครับ
ทดลองขับจริงนะครับกับเจ้า Mazda Mpv คันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ แอร์เย็นการันตีนะครับ เพราะอะไรด้วยครับ นี่คือแถวหน้านะครับ นี่คือแอร์แล้ว
ใช่แล้ว
หนึ่งแถวนะ แถว 2 ครับ โอ้โห เบี่ยงมาทางนี้เลยครับ เต็มๆครับ แถว 3 มีแอร์อีกนะครับ เห็นไหมฮะ โอ้โห แล้วภายในของเธอนะครับ บอกเลยสีเบจสวยมาก
ใช่
รักษาได้ดีนี่คือหนังแท้หนังเดิมจากโรงงานนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
เห็นไหมฮะ โอ้โห มันดูหรูนะ
ใช่
ดูพวงมาลัยดิ เห็นไหม
นี่พวงมาลัยสวยงามเลย
สวยงาม
แล้วที่มันมาพร้อมกับจอ Android ด้วยนะ คือ
อ่ะ
บางจอ Android บางทีมันปิดจอไม่ได้แม้แต่อันเนี้ยคือผมมาปิดไว้
อืม
อ่ะ
อยากใช้ก็เนี่ยเรียกกลับมาแล้วคืออันเนี้ยเป็นการ์ตูนเปิดการ์ตูนไว้
และชัดเจนแจ๋วเลย
ชัดแจ๋ว นี่นะ
จอคมมาก
และพวงมาลัย multifunction เนี่ยเป็น Android เขาใส่มาใช้ได้นะ
อืม
อ่ะ
เห็นปะก็ยัง sync กับตัวจอใช้งานได้ปกตินะแล้วดูจอเขาดิ
คมมาก
ใหญ่นะ
คม ใหญ่ด้วยคมกิ๊บเลย ชัดมาก
โอ้โห ดูดิทุกอย่างสวยงามนะครับ เห็นไหมครับ
ใช่
ที่วางกงวางแก้วของเธอ โอ้โห ใครได้คันนี้ไปนะครับ เดินทางไปเที่ยวกับครอบครัวนะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ
ใช่แล้วครับ
อ่ะจัดไปให้คุณผู้ชมดูหน่อยนะครับ
นี่จากเกียร์หนึ่ง
ขึ้นสะพานไปเลยนะครับ เห็นไหมฮะ โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย ไงสไตล์มาด้าซูมๆ
ดูสิ
เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ character ของเจ้ารถมาด้าเขาจะเป็นแนวแบบกึ่งสปอร์ตนะ
อ่า
พอรถมาด้าเขาจะชอบดีแบบเขาเรียกว่าอะไร concept เขามักจะไปแนวนั้นอ่ะเดี๋ยวขึ้นเกียร์ไปหน่อย
ไปอีกที
นี่ kick down
โอ้ย ดูสิ
นะ นิ่มๆ เปลี่ยนเกียร์นิ่มๆเครื่องดึงตืดๆแล้วก็ต้องบอกว่า
โอ้โห
MPV คันนี้ได้เป็นเกียร์ 5 speed ด้วยนะ
ครับ
ซึ่งสำหรับคุณผู้ชมบางคนเดินทางต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยพอมันมี 5 speed เนี่ย speed ที่ 5 เนี่ยมันจะใช้รอบต่ำมากเวลาเดินทางไกลๆอย่างเงี้ยมันก็ช่วยทำให้เราประหยัดน้ำมันได้ด้วยนะ
ครับ ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยนะ จริงๆสำหรับคุณผู้ชมบางคนอาจจะมีลูกประมาณผมเนี่ย6-7 ขวบที่บางทีแบบขึ้นรถอ่ะมันจะมีปัญหาหนึ่งมาก
อืม
ครับ
สำหรับผมนะ ลูกอ่ะชอบเปิดประตูแล้วผลักแรง
อืม
ก็
มันจะชอบไปโดนรถเขาบ้านซ้ายขวาเขาแต่ปัญหาเนี้ยถ้าคุณผู้ชมมีรถประตูสไลด์แบบคันนี้นะซ้ายขวา
อืม จบไป
จบเลยพอสไลด์ปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องกลัวว่าลูกเราจะผลักไปโดนรถด้านข้าง
อ่า
ก็ทำให้บอกเลยว่าประตูสไลด์ที่เป็นสไลด์ซ้ายขวาแบบนี้มีประโยชน์มากนะ
อ่า
บอกเลยว่าแบบพวกพ่อบ้านที่เอาไปใช้แบบมีครอบครัวเนี่ยเดินทางอเนกประสงค์เนี่ยดีแน่นอน
ครับ
ก็เครื่องยนต์นะครับผมกดให้ชมเมื่อสักครู่แล้วก็ปกติแน่นอนครับพละกำลัง 3,000 เขาเหลือเฟือเลยกับ body เขานะ แล้วก็เกียร์เปลี่ยนนุ่มๆเมื่อกี้ปกติเลย แล้วก็ช่วงล่างก็สมบูรณ์ครับไม่มีเสียงกุกกักเลยแต่ต้องบอกนิดนึงว่าสไตล์ของมาสด้าเขาเนี่ยมันนิ่มในระดับที่รถครอบครัวผมรับได้ก็คือนิ่มแหละ
อืม
แต่เขาจะมีความเป็นสไตล์มาสด้านิดนึงอ่ะที่สำหรับแบบบางคนชอบแบบอยากมีความมันด้วยขับแบบโยนบ้างอะไรบ้างมาสด้าข้อเนี้ยมีให้แน่นอน
อ่า
ก็เป็นสไตล์แบบพ่อบ้านซิ่งอ่ะพ่อบ้านแบบขับสนุกสนุกอ่ะแล้ว look ของเขาก็แบบซูมๆอยู่แล้วสไตล์ที่แบบออกไปทางมาสด้า3นะ
ครับ
อืม
บอกเลยว่าหล่อสปอร์ตแน่นอน
อ่า บอกเลยนะครับ ถ้าพลาดจากคันนี้ไปไม่รู้มีมาอีกหรือเปล่า
ใช่
เพราะรถเขามีน้อยนะครับคุณผู้ชมครับ
มีได้มูลลุกอย่างนี้นะ
มาลองชมตัวจริง ลองทดลองขับกันดูที่ Mega Moto นะครับ
ครับ
อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับว่านี่คือ Mazda Mpv เพราะฉะนั้นโฉมที่แล้ว
ครับ
ยังเคยได้แค่มาแค่ 2 คันเอง
เท่านั้น
โฉมนี้ก็ต้องบอกว่ามีแค่ไม่กี่คันในเมืองไทย
ใช่ฮะ
เอาง่ายๆก็ไม่เคยเจอเหมือนกันเจอคันนี้คันแรก
ครับผม
แต่ก็คงจะมีอีกแหละเราก็ทำนายไว้ก่อนนะครับ
ครับ
และไม่ต้องห่วงเรื่องอะไหล่นะครับ อย่างที่บอกว่า
ขับเข้าศูนย์มาสด้าได้เลย
อะไหล่เนี่ยเข้าศูนย์ Mazda Thailand ได้เลย แล้วก็ใช้ร่วมกับ Mazda T-Build อยู่แล้ว
ครับ
เพราะถ้าเกิดมันไม่มีอะไรใช้ตรรกะในการคิดง่ายๆ เท่านี้เอง มันจะเดินทางผ่านกาลเวลามาจนถึงทุกวันนี้ไม่ได้เด็ดขาด
ครับ
นะครับ MPV คันนี้นะครับ Mega Moto นะครับจัดให้กับคุณผู้ชมนะครับในราคาแค่ 259,000 บาทเท่านั้นนะครับและจัดไฟแนนซ์ได้อีกครับ
ครับเริ่มต้นดาวที่ 129,000 บาทเองฮะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ